คุณทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ ตามคำในนี้นะอาตมาภาพอยากจะนำธรรมะ กัณฑ์ที่เจ็ดมาให้โยมทั้งหลายได้ฟัง ข้าพเจ้าจึงขออนุญาต นำกัณฑ์เทศนี้ชื่อว่า บุญสว่างไปในภพหน้า บุญสว่างไปได้ในชาตินี้ ท่านทั้งหลาย อิทะนันทติเปจะนันทติกตะปุญโญ อุพายัตถนันทติปุญญังเมกตันตินันทติพิยโยนันทติสุขติง คะโตติ คำนี้จึงแปลว่าบุญทั้งหลาย กระทำลงไปแล้ว เราระลึกได้ในบุญบุญนั้นย่อมปิติและ ส่งผลอานิสงส์อย่างไม่มีประมาณเจริญสุขทะสาธุชนทุกคน บัดนี้เราจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อชี้ธรรมอันสว่างใจชี้ความเป็นไปแห่งชีวิต ที่เราท่านทั้งหลายอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อนให้เกิดเป็นเครื่องประดับสติและปัญญาแก่ท่านทั้งหลาย เท่าที่เวลาสั้นๆจะอำนวยได้ตามสมควร พระธรรมเทศนาในวันนี้ชื่อเรื่องว่าบุญสว่างไปถึงภพหน้า เพื่อให้เราทั้งหลายได้ทราบว่า ชีวิตในภพหน้าก็สำคัญไม่แพ้ชีวิตในภพนี้ หรืออาจสำคัญกว่าภพนี้เพราะเป็นภพของการส่งผล ภพมนุษย์ที่เราอยู่ตอนนี้เป็นภพที่เราสร้างเองได้ทันทีเราอยากได้อะไรเราก็สร้าง สิ่งสิ่งนั้นขึ้นมาแต่ภพภพอื่นนั้นสร้างไม่ได้เป็นภพเสวยผล เราไม่อาจจะแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว ถ้าจะแก้อะไรจงทำเดี๋ยวนี้ตอนนี้ในภพนี้ครับ ท่านสาธุชนทั้งหลาย พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพาลวรรคว่าคนพาลย่อมไม่มีปัญญา เขาจะไม่รู้จักประโยชน์ในโลกนี้และไม่รู้จักประโยชน์ในโลกหน้าไม่รู้จักพระธรรม เขาจึงโง่งมและเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอยู่นานแสนนาน สังสารวัฏเป็นระยะเวลายาวนานสำหรับคนพาลเป็นที่ที่สำหรับคนไม่มีปัญญาคนที่ไม่รู้แจ้งในธรรม มันแปลว่ากลางคืนอันยาวนานสำหรับคนนอนไม่หลับนะ นึกภาพออกไหม คนที่นอนไม่หลับยามค่ำคืน เมื่อไหร่จะหมดสิ้นราตรีนี้สักทีนอนยังไงก็ไม่หลับ เหมือนระยะทางเพียงแค่โยชน์เดียว แต่มันไกลเหลือเกินสำหรับคนที่กำลังเมื่อยล้าเต็มที่ไปไม่ไหวแล้วที่จริงมันแค่โยชน์เดียว คนพาลถ้าตัวเขารู้ว่าตัวเองไม่ฉลาด ก็ยังพอมีโอกาสเป็นบัณฑิตได้แต่คนพาลชอบสำคัญผิดว่าตนเป็นบัณฑิตนี่ลำบาก ยิ่งพาลขึ้นมันจะโง่ขึ้นและมันหนักขึ้นไปเรื่อยๆคนพาลแม้อยู่ใกล้บัณฑิตชั่วชีวิตก็ไม่รู้ว่านั่นคือบัณฑิตคิดแต่ว่าตัวเองเป็นบัณฑิตซะเอง คนพาลเหล่านั้นจึงไม่ได้โอกาสในการสร้างบุญ และ นั่นแหละคือทัพพีที่ไม่รู้รสแกง แม้จะตักแกงเป็นร้อยหม้อแสนหม้อล้านหม้อ ก็ไม่รู้ว่าแกงนั้นมีรสชาติอย่างไรเพราะเขาเป็นเพียงแค่ทัพพี ท่านทั้งหลาย คนพาลย่อมสำคัญว่ากรรมชั่วนี้มันดี และหาว่ากรรมดีนี่มันชั่ว คนพาลทั้งหลายย่อมปรารถนาในสิ่งที่น่าใคร่น่าพอใจด้วยสายตาด้วยสัมผัสด้วยรสชาติเท่านั้น เหมือนอยากได้แค่น้ำผึ้ง ตราบใดเท่าที่กรรมชั่วยังไม่ให้ผลบาปกรรมยังไม่เกิดผลทันที คนพาลก็ไม่รู้สึกตัวหารู้ไม่ว่าบาปกรรมที่กระทำนั้นจะค่อยๆเผาผลาญตัวและปรากฏผลอย่างทันตาเห็น เพราะมันคือไฟที่ถูกเถ้ากลบไว้ ครั้นเมื่อเชื้อมันยังไม่ดับ มันก็ลุกโพลงขึ้นได้ฉันใด พระพุทธพจน์เหล่านี้จึงเป็นเครื่องเตือนมนุษย์ทั้งหลายไว้ว่า โลกมนุษย์คือศูนย์กลางแห่งสรรพสิ่ง เรายืนอยู่กลางทางสี่แพร่ง การจะตัด ไปทางตัดสินใจไปทางใดทางหนึ่ง ต้องรู้ให้แน่ว่าจะไปแพร่งไหนล่ะ เส้นทางในสังสารวัฏมีหลายเส้นทาง มรรคนั้นแปลว่าเส้นทางพระพุทธเจ้าทรงชี้มรรคให้เราเดินชี้มรรคแปดให้เราได้เดิน เราก็เดินตามพระองค์ท่านไป ถ้าเรา ไม่ปฏิบัติตามไป อาจหลงทางได้ในทางสี่แพร่ง แพร่งที่หนึ่ง กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก แพร่งที่หนึ่ง แพร่งที่สองมีโอกาสไปเกิดในสวรรค์ แพร่งที่สามไปเกิดเป็นพรหม ส่วนแพร่งที่สี่นั้นนำไปสู่ความสิ้นทุกข์คือพระนิพพานอ้าวก็ดีทุกแพร่งเลย ถูกต้องเพราะเรารู้ธรรมเราจึงไปอยู่ในแพร่งที่มีทางเลือกได้ มิเช่นนั้นเราอาจไม่มีทางเลือกและต้องลงไปสู่แดนล่างที่เราไม่ต้องการ เรียกกันว่าแดนร้อนกันแล้วกัน ท่านทั้งหลาย ในวันนี้ย่อมแสดงเส้นทางไปสู่สวรรค์เพราะเป็นทางที่ง่ายที่สุดและหวังได้ในมนุษย์ทุกคน แต่อย่าหวังเพียงแค่สวรรค์นะเล่าให้ฟังถึงความดีของสวรรค์นั้น ให้เห็นภาพพจน์ง่ายๆท่านพร้อมจะไปหรือยัง ท่านพร้อมจะไปหรือยัง ผู้ใดพร้อมกับเราจงกดหนึ่งแสดงตนขึ้นมาณบัดนี้ผู้ใดยังไม่พร้อมก็น้อมจิตให้พร้อมแล้วค่อยกดหนึ่ง เป็นการตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับให้เราระลึกรู้ว่าเรากำลังจะฟังธรรมอะไร ที่พูดมานี้เป็นธรรมหรือยัง เป็นแล้วนะครับ แต่ธรรมะมีเบื้องต้นมีท่ามกลางมีที่สุด มีอ่อนมีแก่มีหยาบมีละเอียด มีเป็นขั้นเป็นตอนหมด คุณทั้งหลายที่กดหนึ่งเข้ามาทั้งหมดนี้ขอจงพบทางหนึ่งนั้นคือเอกายนมรรคของชีวิตจงพบหนึ่งนี้คือพระนิพพานนะครับ ขอความปรารถนาที่คุณตั้งจงสำเร็จด้วยความตั้งใจมั่นเมื่อกายวาจาใจรวมเป็นหนึ่งครับ สาธุครับเข้าใจหรือยังว่ากดหนึ่งที่นี่ไม่ใช่กดหนึ่งอะไร กดหนึ่งด้วยความพร้อมจิตพร้อมใจว่าจะไปด้วยกันครับเป็นหนึ่งเดียว คุณทั้งหลายครับ เรื่องราวนี้มีนางเทพธิดาองค์หนึ่งนางชื่อว่ารัชชุมาลา มีครั้งหนึ่งที่พระมหาโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้ายพระเอตทัคคะผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดในจักรวาล ได้เหาะผ่านจาริกไปยังเมืองสวรรค์ท่านได้พบกับเทพธิดานางหนึ่งนางชื่อรัชชุมาลา พระเถระจึงได้ถามนางฟ้าว่า เธอทำบุญด้วยอะไรมาหรือแม่นางฟ้าเธอจึงมีผิวพรรณงดงามยิ่งนัก ยามเธอฟ้อนรำอยู่เสียงทิพย์ ก็น่าฟังน่ารื่นรมใจในทุกท่วงทำนองการเคลื่อนตัวของเธอ กลิ่นทิพย์หอมรื่นชื่นใจออกจากกายเธอทุกสัดส่วน เยื้องกายไปมา เสียงเครื่องประดับที่ช้องผมก็เปล่งเสียงไพเราะกังวานน่าฟัง ต่างหูเพชรของเธอที่ต้องลมสั่นไหวก็ส่งเสียงไพเราะ แม้มาลัยบนศีรษะเธอ กลิ่นหอมชื่นใจฟุ้งไปทั่วทิศ ของทิพย์ทั้งปวงนี้เธอได้แต่บุญใดมาครับ คำนี้ดีนะ เขียนไว้ก่อนเวลามีคำดีๆต้องจดไว้ก่อนนะ ของทิพย์ วันนี้มีคุณบุญศิริวัลนำส่งปัจจัยมหาสังฆทานเข้ามาเนาะบีน้อยนะเป็นสังฆทานต่อเนื่องในของของเดือนหกนะครับแล้วก็โมทนาบุญกับพี่รุจาภาสามัคคีนะครับกองบุญรุจาภาสามัคคีในการร่วมเป็นบุญขีลานะปัฏฐากแล้วก็ ตักบาตรถวายพระตังหารพระภิกษุสงฆ์นานาชาติ ซึ่ง น่าจะไปวันเสาร์เสาร์หน้า เสาร์หน้านู้นนะโอเคสาธุครับ ก็ ว่ากันไปตามเหตุและปัจจัยครับคนที่ทำมาแล้วก็บริบูรณ์แล้วนะ แม้เอ่ยนามไม่หมดขอให้รู้ว่าบุญสำเร็จแล้วนะครับ ของทิพย์ทั้งหลายนี้เธอได้แต่บุญใดมา คำดีมาก ของทิพย์ทั้งหลายนี้ เธอได้ แต่บุญใดมา น่าไปทำเสื้อ ครั้นเมื่อเห็นพระเถระท่านถามเช่นนี้นางฟ้ารัชชุมาลาจึงเล่าความหลังให้ฟัง เธอน้อมกราบ ข้าแต่พระเถระเจ้า ในชาติก่อนนั้นดิฉันเกิดเป็นคนรับใช้เจ้าค่ะ อ้าวเอาละฮะ ดิฉันเกิดเป็นคนรับใช้ ไปเกิดอยู่บ้านเศรษฐี ชาตินั้นดิฉันเกิดเป็นคนบุญน้อย วาสนาก็น้อย ถูกดุด่าเฆี่ยนตีตลอดชีวิต วันหนึ่ง ดิฉันทนไม่ไหว ก็เลยคิดว่าจะฆ่าตัวตายไปเกิดใหม่ซะดีกว่า ดิฉันจึงแกล้งถือหม้อน้ำทำทีว่าจะไปตักน้ำ ครั้นพ้นหมู่บ้าน จึงวางหม้อน้ำไว้ข้างทาง ตนเองเดินเข้าไปป่าใหญ่ ไปพร้อมกับเชือกเส้นหนึ่ง คิดไปว่าจะไปผูกคอตาย ปรากฏว่าในขณะที่ปีนต้นไม้ขึ้นไปอยู่บนคบไม้ สายตาของดิฉันเหลือบเห็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่ง พระเถระก็ถามว่าเธอได้เห็นสิ่งใดแล้วนางฟ้า นางฟ้าพนมมือขึ้นบอกว่า ดิฉันได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โอ้สาธุครับ คุณว่าบังเอิญว่าพระพุทธเจ้าจะมาให้เห็นคนจะฆ่าตัวตายไม่เห็นพระพุทธเจ้า ไม่มีบังเอิญ ล้วนอยู่ในข่ายพุทธญาณที่รู้ว่าถ้าไม่เสด็จมาชีวิตนางจะดับสูญ แต่ถ้าเสด็จมานางจะได้ผลลัพธ์เพิ่มพูนจากเรื่องราวเรื่องนี้ และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณทั้งหลายว่าไอ้ความลำบากอ่ะก็เจอกันมาทั้งนั้นแหละไม่ใช่คุณคนเดียวหรอก มันก็ลำบากกันมาทุกคนทุกภพทุกชาติ ความเป็นมนุษย์ได้ยากแล้วก็รักษาไว้ได้ยากยิ่งใช้ชีวิตก็อย่างลำบากยิ่ง แต่สุดท้ายเราก็ผ่านมันไปได้ เพราะการมีกันและกันเคียงข้างและสร้างบุญและการเป็นเพื่อนเคียงข้างในการสร้างบารมี เรื่องนี้สำคัญมากๆคุณทั้งหลาย ดิฉันเหลือบไปเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าข้า เธอเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำอะไรล่ะนางฟ้า นางฟ้าบอกว่าพระองค์ทรงเข้าฌานอยู่ อยู่ที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง แค่วินาทีแรกที่ดิฉันได้เห็น เกิดความขนลุกชูชัน ไปทั้งตัวตกใจว่า ใครเนาะช่างกล้ามาอาศัยอยู่ป่านี้คนเดียวเพียงผู้เดียว ตอนนั้น ดิฉันไม่รู้ว่านั่นคือพระพุทธเจ้า นี่เป็นมนุษย์หรือเทวดาเนี่ยทำไมจึงมีรัศมีผ่องใสแผ่ออกจากกาย ทั้งทั้งที่นั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้นั่น ดูแล้วท่านไม่วอกแวกอะไรเลย หรือจะเป็นคนที่เขาลือกันว่าพระพุทธเจ้าครับ พอดิฉันคิดคำว่าพระพุทธเจ้าในหัวเสียงอันนุ่มนวลจากมหาบุรุษผู้นั้นได้เอ่ยขึ้นมาว่า รัชชุมาลา เป็นเสียงที่นุ่มนวลที่สุดไพเราะที่สุดที่ดิฉันเคยได้ยิน ดิฉันคลายความตกใจกลัว จึงค่อยๆไต่ลงจากต้นไม้ ท่านได้เรียกให้ดิฉันเข้าไปหา และได้ตรัสว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ดิฉันรู้สึกว่าเป็นคำที่ไพเราะมาก ดิฉันจึงได้กล่าวตามว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้ามีตถาคตเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้ามีพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้ามีพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แสดงธรรมโปรดดิฉัน ท่านสอนว่า ชีวิตนั้นเป็นทุกข์ ตัณหานั่นคือต้นเหตุของทุกข์ทั้งหลาย ตัณหาแปลเป็นไทยว่าอะไรฮะ ความทะยานอยากครับ เอาความทะยานอยากไปใส่เรื่องอะไร พังทุกเรื่องครับ ทุกเกิดทุกอัน ลองไปใส่ดูสิ มีรถอยู่แล้ว เอาเอาแบบไม่มีรถ ไม่มีรถทะยานอยากจะมีรถ ไปใส่ปั๊บก็ต้องใส่ความพยายามลงไปกว่าจะได้รถมา บางคนใช้วิธีลัดขโมยเอาซะเลย ก็หนีทุกตัวใหม่ไปเรื่อยๆ เห็นไหม ทะยานอยากจะมีโทรศัพท์รุ่นใหม่ ใช้รุ่นเก่าอยู่ไม่พอใจ ใช้ได้ทุกอย่างแต่ไม่พอใจเพราะมันไม่ใหม่ ทะยานอยากไปสู่สิ่งใหม่ ทุกใหม่ ทำบุญอยู่ดีๆ ทะยานอยากไปอยากจะสร้างให้ใหญ่ขึ้นไปกว่านี้ จะสร้างองค์พระที่สูงที่สุดในโลกอย่างเงี้ย กว่าจะใช้ปัจจัยเท่าไหร่ มันก็เป็นทุกข์ไปอีก ฉันใดก็ฉันนั้น ตัณหาจึงเป็นต้นทางแห่งทุกข์ทั้งปวง รัชชุมาลา พระนิพพานคือการสิ้นทุกข์นะ พระนิพพานไปด้วยมรรคมีองค์แปด เป็นทางเดินสำหรับการสิ้นทุกข์ ดิฉันดำรงอยู่ในโอวาทนั้นด้วยความภักดี จิตไม่หวั่นไหวเลยเจ้าค่ะ ด้วยศรัทธาอย่างมั่นคง จากครั้งนั้น ดิฉันจึงถึงธรรมตลอดชีวิต สร้างบุญกุศลตลอด และผลบุญนั้นจึงนำมาเกิดเป็นเทพธิดาแห่งพุทธะ เช่นในเวลานี้ที่พบพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ พระคุณเจ้าเจ้าขา ทุกวันจะมีดุริยเทพเป็นเทพที่เล่นการดนตรีชำนาญ หกหมื่นองค์ มาประโคมดนตรี ปลุกเร้าดิฉันให้เกิดเป็นปิติโสมนัส นอกจากนั้นจะมีนางเทพอัปสรอีกหลายหมื่นนางเข้ามาฟ้อนรำขับร้องบำรุงบำเรอให้เกิดความรื่นรม สวรรค์เป็นที่สำหรับคนทำบุญไว้จริงๆเจ้าค่ะ พระเถระ เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับคนที่มีบุญที่สร้างไว้แล้ว เพราะที่นี่ไม่มีความเศร้าโศกใดๆ มีแต่ความเพลิดเพลินใจเป็นอุทยานกว้างใหญ่ของเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์เจ้าค่ะ คนผู้ใดผู้ไม่ทำบุญ ย่อมไม่มีสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า ใครทำบุญไว้ครบครันนานา ก็มีความสุขทั้งโลกหน้าและโลกนี้ นางกล่าวว่า น้อมกราบพระเถระเจ้าได้โปรดไปแสดงธรรมนี้แก่ชาวโลก ว่าผู้ใดปรารถนาจะเกิดที่สวรรค์ ควรทำกุศลนั้นให้มาก จึงจะพร้อมด้วยโภคสมบัติตอนมีชีวิต และบันเทิงด้วยทิพยสมบัติในสวรรค์ พระตถาคตเจ้าทั้งหลายทรงอุบัติเพื่อประโยชน์แก่ชนจำนวนมาก ทรงเป็นทักขิไณยบุคคล ทรงเป็นเนื้อนาบุญของมนุษย์ทั้งหลาย ทรงเป็นผู้ที่ใครๆได้สักการะแล้วก็ย่อมบันเทิงในสวรรค์ คำบอกกล่าว เรื่องราวของนางเทพธิดารัชชุมาลา จึงเป็นเครื่องประจักษ์ชัดว่า ด้วยจิตที่มั่นคงในพุทธธรรมสังฆะ ย่อมมีสุคติเป็นที่ไปเป็นแน่ แต่ว่า ในเรื่องเรื่องนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้เองด้วยครับ ท่านได้ตรัสไว้ในมิจฉา ทิฏฐิกสูตรครับมิจฉาทิฏฐิ คือความคิดผิดๆนะนะ อยู่ในพระไตรปิฎกยิเล่มยี่สิบห้า พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลาย เราได้เห็นเหล่าสัตว์ที่ทำกายทุจริต เราได้เห็นสัตว์ที่ทำวจีทุจริต เราได้เห็นสัตว์ที่ทำมโนทุจริต กล่าวร้ายใส่ความพระอริยเจ้า กล่าวร้ายใส่ความผู้ทรงธรรมทรงศีล มีความเห็นผิดๆและเที่ยวชักชวนผู้อื่นทำตามความเห็นผิดๆนั้น เธอรู้ไหมว่าผลเป็นอย่างไร หลังจากที่ตายสิ้นชีวิตไปแล้ว คนเหล่านี้จะลงไปเกิดในอบายภูมิทันทีเกิดทุคติวินิบาตและลงนรกภูมิ เรื่องราวเหล่านี้เรากล่าวขึ้นมา หาใช่เพราะเรารับฟังมาจากสมณะหรือพราหมณ์นักบวชอื่นไม่ แต่นี่คือญาณรู้ของตถาคตที่เราตรัสรู้ได้เอง เราเห็นมาเอง เรารู้แจ้งเองเราจึงแสดงธรรมเช่นนี้ ภิกษุทั้งหลาย เราเองได้เห็นหมู่สัตว์ที่ประกอบด้วยกายสุจริต กล่าวด้วยวจีสุจริต มีความคิดด้วยมโนสุจริต ไม่กล่าวใส่ร้ายปรามาสพระอริยะผู้ทรงธรรมทรงศีล มีความเห็นชอบและชวนให้ผู้อื่นทำกรรมดีตามได้ด้วย ความเห็นชอบนั้นเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ คนเหล่านี้ครั้นเมื่อตายกายแตกดับแล้วจะบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ทันทีตามระดับชั้นของกำลังบุญ เรื่องเหล่านี้ เราได้หาได้กล่าวตามผู้อื่นไม่ เป็นความจริงที่เรารู้เองเราเห็นเองเราทราบเองเรารู้แจ้งเอง จากหลักธรรมที่ได้กล่าวมาและพุทธพจน์ทั้งหมด จึงสรุปว่าการจะได้เกิดในสวรรค์หรือเกิดในนรกในอบายภูมิ ไม่มีใครตัดสินลงโทษเราได้ ทุกอย่างเราคือผู้กำหนด ด้วยการกระทำของเราเอง ภพหน้าจึงเป็นผลจากภพนี้ เราจะทราบได้อย่างไรล่ะ ว่าเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง เรื่องนี้น่าสนใจมาก ท่านทั้งหลาย ความจริงตั้งมากมายในโลกนี้เราไม่อาจรู้ได้ด้วยตัวเราเอง เราต้องอาศัยคนอื่นบอกเล่า ยามเวลาคุณเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล หมอก็บอกเล่าว่าคุณเป็นโรคอะไรโรคอะไร ต้องจ่ายยาอันไหนอันไหนต้องรักษาอย่างไรอย่างไร แล้วคุณก็เชื่อหมออย่างนั้นเพราะท่านคือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเรื่องนั้น เรื่องภพเรื่องชาติเรื่องกุศลวิบากอกุศลวิบาก เราก็ต้องฟังจากผู้รู้ก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงรู้แจ้งแทงตลอด ทรงรู้ในญาณอันไม่มีอะไรข้องขัดปิดกั้น ท่านทั้งหลาย เรื่องอย่างนี้เราจึงรู้เองไม่ได้ แต่เมื่อคุณมีความเชื่อเป็นสัมมาทิฏฐิเราจะเชื่อการมีอยู่จริงของพระพุทธเจ้า เราเชื่อในการตรัสรู้จริงของพระพุทธเจ้าเราเชื่อในสิ่งที่ทรงตรัสรู้และได้ปฏิบัติตามสิ่งเหล่านั้นโดยไม่ลังเลสงสัยทำด้วยใจเลื่อมใสศรัทธา นี่แหละจึงเป็นเครื่องชี้วัดนานาหมอบอกให้กินยาสาม เม็ดต่อหนึ่งมื้อคุณจะกินหนึ่งเม็ดต่อสามมื้อก็ไม่ได้ ขัดวิธีการ ขัดวิธีรักษาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้อย่างนี้เราก็เดินตามไปอย่างนี้ด้วยศรัทธาและใช้ปัญญาพิจารณาด้วย เพราะมีคำกล่าวว่าอย่าเชื่อเพราะเพียงเป็นเพียงพระตถาคตกล่าวต้องพิจารณา ท่านทั้งหลาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบแล้วจึงนำความจริงมาเปิดเผยให้ชาวโลกได้รับรู้และปฏิบัติตามได้ เรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องพรหมโลกเรื่องนิพพาน เราก็ย่อมเชื่อว่าเป็นจริงตามที่พระองค์สอน ในเรื่องนี้แม้จะเป็นเรื่องที่ข้องคาใจของใครหลายคน เพราะเขาไม่มีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขาไม่ศรัทธาในคำสอนใดๆจึงทำไปด้วยความลังเลสงสัย ดังนั้น เพื่อให้กระจ่างในเรื่องเรื่องนี้ จะนำพุทธพจน์ ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยสอนชาวนาคนหนึ่ง ว่า ตัวพระองค์เองนั้น ก็ไม่ทราบถึงความจริงต่างๆที่พระองค์ทรงทำ มาก่อนเช่นเดียวกัน ก็เปรียบเหมือนเธอ ทำนาทั้งหลาย เธอย่อมมีที่นาเธอย่อมมีเมล็ดพืช เธอย่อมใส่ปุ๋ย รดน้ำพรวนดินด้วยกิจกรรมรอคอยฝนฟ้าและแดดทั้งหลาย ให้ผืนที่นานั้น งอก พืชผลผลิตขึ้นมา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้บอกกับชาวนาทั้งหลายว่า ตัวพระองค์นั้น ก็เป็นชาวนาผู้หนึ่ง แต่นาของพระองค์นั้นคือจิตใจ พระองค์ใช้ศรัทธานั้นเป็นต้นพืช ใช้ความเพียรนั้นเป็นฝน ใช้ปัญญาเป็นแอกและไถ และใช้ใจเป็นเชือก ใช้สติเป็นผานกำกับและดายาวัชพืชคือกิเลสออกด้วยคำสัตย์จริง เกิดผลด้วยความสงบ นาของพระองค์จึงเป็นนาอมตะ สาธุครับ ท่านทั้งหลายครับ และพระองค์จึงนำผลที่ได้งอกเหล่านั้น มาแจกจ่ายสู่เราทั้งหลายเพราะเป็นผลที่งอกจากนาอมตะนั้นนาที่เป็นผืนของจิตใจนาที่ใช้ศรัทธาเป็นพืชนาที่ใช้ความเพียรเป็นฝนนาที่ใช้ปัญญาเป็นแอกและไถนาที่ใช้ใจเป็นเชือกใช้สติเป็นผานดายหญ้าวัชพืชกิเลสออกด้วยความสัตย์จริงและเกิดด้วยความสงบของใจนาพระองค์จึงสำเร็จผลเป็นอมตะแล้วจึงเอาผลนั้นมาสู่เราทุกคนนะครับ ท่านทั้งหลาย แต่บางคนรับผลนั้นแล้วก็ได้ลิ้มรสพระธรรมนะ เขาก็ย่อมมีสวรรค์เป็นภพหน้า บางคนก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์บางคนก็บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็ตามแต่กำลังศรัทธาว่าเป็นพืชชนิดไหนกันสปีชีส์ที่ปลูกเป็นพืชแบบไหน บางคนได้รับผลนั้นไปแล้วก็เก็บไว้ไม่ได้กินไม่ได้รับรู้จึงไม่ได้รับผล อันจะเกิดประโยชน์จากผลผลนั้นนะครับ สรุปได้ว่า ในภพชาติภายหน้าความรุ่งเรืองของชีวิตหน้าล้วนเกิดจากบุญกุศลที่บำเพ็ญในชีวิตนี้ขณะนี้ภพนี้ยามนี้ การทำบุญทั้งปวงจึงเป็นการยกระดับจิตของผู้ทำให้สูงขึ้นต่างจากสัตว์โลกทั่วไป ให้เราได้กลายเป็นมนุษย์สมบูรณ์ เป็นผู้มีใจสูง และเมื่อคุณเป็นผู้สั่งสมบุญไว้มาก ย่อมทำให้เชื่อได้ว่า ย่อมเป็นผู้สว่างไปในภายหน้าเป็นผู้มีอันจะได้รื่นเริงในสวรรค์เป็นเบื้องหน้าแน่นอน อิทานันทติเปจตะนันทติกตะปุญโญ อุภายัตถนันทติ คนผู้สร้างบุญไว้อยู่โลกนี้ก็ร่าเริงนะ ตายไปแล้วก็ร่าเริง เขาย่อมร่าเริงเบิกบานในภพทั้งสองครับ ปุญญังเมกตันตินันทติพิยโยนันทติสุขติงคโตติ เขาย่อมร่าเริงเพราะได้รู้ว่าเราสร้างบุญไว้ดีแล้ว และยิ่งร่าเริงขึ้นกว่าเดิมอีก เพราะรู้ว่าเมื่อตายไปแล้วย่อมได้บังเกิดในแดนสวรรค์เป็นอย่างน้อย อันเป็นทิพยวิมานเป็นสถานรื่นเริงบันเทิงใจ เทศนาปริโยสารจึงถึงการอันสิ้นสุดในการแสดงธรรม เราได้แสดงหลักธรรมต่างๆไว้ครบถ้วนแล้ว จึงขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงเพียงเท่านี้ ในท้ายที่สุดนี้ ขอน้อมอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพร้อมด้วยอำนาจบุญกุศลที่เราทั้งหลายสร้างไว้ดีแล้ว ได้บำเพ็ญเพียรมาในวันนี้และจะบำเพ็ญต่อไปจงรวมตัวเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่ง ให้ท่านทั้งหลาย ประสบความสุขความเจริญมั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติมากมายด้วยมนุษย์สมบัติทิพยสมบัติพรหมสมบัติอริยสมบัติและนิพพานสมบัติ เจริญด้วยอายุวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัตินั้น ทุกประการเอวังก็มีด้วยประการราชนี้แหละ สาธุการครับ แน่นอนว่า ก็ไม่ได้เทศตามนั้นทั้งหมด แต่ใช้โครงสร้างจากการเทศนั้น และก็ถอดรหัสการแสดงธรรมเชื่อมโยงเข้าไป สุดท้ายมันก็กลมกล่อมลงมาเป็นเรื่องเรื่องเดียวฟังแล้วก็มีพลัง ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้สูญเปล่าภพนี้เราไม่ได้เป็นโมฆะบุรุษ เกิดมาได้สร้างบุญบารมีอย่างนี้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องรอรีอะไรเราจะเป็นผู้ฉลาดในวิบากแห่งกรรม และ ยังมีกันและกันเคียงข้างได้สร้างบุญใครที่สร้างบุญกับธรรมปัญญาอยู่พิมพ์ธรรมปัญญา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้หน่อย ขอดูหน่อยว่าเหลืออยู่กี่คนนะเวลานี้นะ ขอดูหน่อยฮะ ลึกซึ้งนะ ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับธรรมปัญญา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคอมเมนต์มันขึ้นช้าหน่อยอาจารย์รออยู่ ไม่มีปัญหาครับ ขอบพระคุณนะครับธรรมปัญญา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรากฏขึ้นมาแล้วครับคุณ แหม่มลิปินคอตครับเจ้าพญาลอยนภาคุณหนูแหม่มธนพรมลิวันดาน้อยคุณบรรทรสคุ้มสุวรรณ อ้อสรินนะฮะเจ้าคุณดุริยางสนานพี่เล็กสวีเดนพี่เบนเพิ่มพูนทรัพย์ พี่ Pen Ros เซนควิสนะครับ เพราะกระแสความ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละมันทำให้เราทำด้วยความบริสุทธิ์ครับทำโดยไม่ลังเลสงสัยไม่ติดขัดติดข้องคาในใจคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้กล่าวเล่นๆได้ง่ายๆนะครับ และทุกครั้งที่กล่าวนั้นอานุภาพมันสูงมากเพราะผมบอกแล้วว่าคำว่าธรรมปัญญาที่สร้างบุญเราไปในมหาในมหาสมาคมก้มหน้าไม่อายดินเงยหน้าไม่อายฟ้ามองไปทั่วล่าไม่อายใครคำนี้ ปรากฏชัดที่ไหนมีแต่คำชื่นคำชมครับ ให้ปรากฏเกิด ไม่มีคำร้ายปรากฏเลยครับ ผิดจากนี้จึงไม่ใช่เราเพราะเรามุ่งกระทำด้วยความปิติเบิกบานและคุณมีบุญเป็นพลังงาน พี่อึ่งกฤษพันธ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่รุชพันธ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้าการุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมปัญญาครับ โมทนาบุญทุกประการนะ สาวเช็คอย่างนี้แหละเพื่อที่จะ เราจะเดินหน้าไปต่อครับ